เราก็นั่งมองเห็นได้ คืนไม่เห็น
มากลางคืนก็หวังเพื่อที่จะ ได้เห็นไอ้นี่เนาะได้เห็น ก้อนเมฆ ยามเช้า สู้ รถกำลังเข้าโค้ง เราก็จะมือนึงก็จับโทรศัพท์ที่ถ่ายคลิปอีกมือนึงก็จับ ขาตั้งกล้องที่กำลังไลฟ์สดอยู่ ส่วนตัวเราก็ลู่ลมไปตามไอ้นี่ สูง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 ไปเรื่อยๆนะ ฟู สวัสดีค่ะแม่นกแลเดี๋ยวขอทำรถลูกค้าให้เสร็จก่อนนะเหมือนจะเป็นไข้โอเคเลยค่ะ วู้มองลงไป อ๋อ พี่ลืมไอ้นี่เลยอะ ลืมมันคลิปช็อต คุณแม่ดูสดีค่ะ อุ๊ย หมุนบ่อยหมุนบ่อยนะจ๊ะ หมุนบ่อยหมุนบ่อย นู่นเลยเราจะขึ้นไปสุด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 เขาเลย อ๋อขึ้นมามันก็จะแบบมีต่างระดับให้พักแล้วก็ขึ้น อืม ไม่ขึ้นมามันก็จะมีทางเรียบแล้วก็สูงแล้วก็ทางเรียบแล้วก็สูง บ้านคนโอ้เวลาเขาสร้างเขาสร้างบ้านสร้างอะไรเนาะ เอาของขึ้นมานี่ บ้านบนเขา บ้านบนเขา เวลาขึ้นมันก็ขึ้นสูงเหมือนเวลาเขาขึ้นเขาขึ้นดอยนะ สร้างบ้านสร้างอะไรโอ้โหคงจะแพงน่าดูเนาะ ของ คนอยู่บนเขา โอ้โห ด้านข้างนี่ก็เป็น หน้าผา เออ รู้สึกว่าอยู่ใกล้พระอาทิตย์มากเลยอะ ใกล้ถึงแล้วโอ้ข้างบนนี้มันเป็น อีก6 กิโลเมตรภูทับเบิก เราก็จะไต่ขึ้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆแต่ถ้าเรามองจากพื้นดินที่เราเนี่ยโอ้โหเหมือนแบบไกลมากเหมือนแบบสูงมาก แต่นี่ก็สูงนะ เพราะว่าเราวิ่งอยู่บนเขาแล้วไง เราวิ่งอยู่บนตัวเขาอะ ชูบหักศอกขึ้นเนิน ภาพในจอนี้อาจจะดูไม่ ไอ้นี่เท่าไหร่ แต่ภาพจริงนี่โอ้โห ภาพคมชัดดีไหม ภาพคมชัดดีไหมคะ คือแบบเกร็งมากอะ ปวดแขน <laughs> เกร็งมากกับการถือโทรศัพท์โอ้ยสวยจังเลยอ่ะ
บ้านพัก
เอ้ยรีสอร์ทหลังน้อยน่ารักจังเลย
บ้านพัก รีสอร์ท
โอ้โหเก่งกันจริงๆเนาะขึ้นไปทำข้างบนได้เนี่ย เก่งกันจริงๆ เก่งกันจริงๆเลย อ๋อนี่มันก็จะเป็นทาง เรียบ